เอาเราไปกินทั้งซาลาเลยดินี่นี่เราเอาเขาไปเหยียดในาย,ยาน่ำในวัดเนี่ยเข้ากับพุทธทํานายข้อที่หกพุทธเจ้าทํานายไว้เนี่ยในเล่มที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดจำง่ายมากอัตตัยบิดกที่ทํานายความฝันของพระเจ้าประเซนนีโกศลข้อที่หกฝันเห็นว่ามีถาดทองสุนัขปองขึ้นนั่งหน้าบัดสีคัดถาดทองให้สะอาดแลวเอามาเหยเงียวใส่ถาดทอง วัดวาอารามเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิงิสิิตของหลักธรรมคาสอนปรากฏว่าเราเขาไปเหยียบย่านอกจากบระเหตุน้ำโมเสเราเหยียบย่าบันนี้พระอยู่ในวัดเท่าอีกวันนี้เล่นบางไฟวันนี้เลน่นขึ้นเล็กน้อยอ่าพรบพุทสนใจหอดย่ามกุศิไปแข่งกันทำไมเราไปทําอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนบันนี้กัดลังเตอรอสันเขาแล้วกับกูพัดล่มอยู่ทั้งทั้งตนหนึ่งกับย่ทั้งไต,งตเปิดพัดล่มบัสตัวหรอ นอนสูบยาเข่งกันเิ่งโทรทัศน์ <c oughs> นี่คือความเสื่อมทรามของวัดราศาสนาของผู้อยู่ในพุทธศาสนาตัวจริงมูฮั่บริเฉลียวใจตรงนี้พระสองฆ์องค์เจ้าของเราเนี่ก็ไม่รู้จักบทบาทตรงนี้ทําให้ศาสนาของเรามันเสื่อมทรามลงโดยโครงสร้างเองนี่ก็เลยบอกทําทลายโครงสร้างหลักเองนี่ยังเอามอะพเข้ามาเล่นในวัดนี่ พระองค์นี่ถ้าเดินหนีได้นี่เราลุกยางหนีแน่นอนเราประยู่ดอกตะกั่วยู่ไปแห่มันนั่นเป็นอย่างนี่คือความเสื่อมทรามของระบบสังคมแผ่นดินกน็เลยแคบเห็นแล้วแสนอุโอกโอะพวกฝรั่งดังโม่สิจงคนเข่าป่าศาสนาฮิตาชิศสาสนาโตชิบะสีข้องบานขอบเมืองวาอากันบ่หูเรื่องหัวตั้งแต่ภาษามนุษย์ในโลกาสิบุญวาลายหลล้นหมายความว่าพูดกันไม่รู้เรื่องแต่จะรู้ภาษาอยู่ บอกว่าจะเฮเตอร์มันก็ฟังอยู่นั่งฟังมึนๆนั่นแหละมันก็ฟังอยู่แต่มันบอเห็ุน้ำบอกว่าจะไปเล่นไปเที่ยวได้ห่ะเอ้ยเขาสีขาสีแกงกันงานมือนี่มันก็นั่งฟังอยู่เฮ็ดรับตามีมีมอยู่วันนี้เขาเขานอนกอมแกมหลวงคุนหามรถมอวนไส้ไปสตาร์อยู่พอดีจูงแม่หามลงทุนหามรถมอวนไส้เลยมันย่านจูงออกไปเราล่อรถมันจะไปเสียวแต่ไหนแต่งสิมีเสียงดังมันหนัดมูอหามรถซอยกูแนวนุ่นไปตาสตาร์จนออกบานนี่เขาบอกหมืดนนาย บอกมึนใหญ่โอ้กันบอกหูเรื่องหูตั้งแต่ภาษาตัวบทกฎหมายก็มีตมาไปเปิดอาด่านดูไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญก็ดีไม่ว่าจะเป็นกฎหมายฉบับใดฉบับใดก็ดีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาตาได้ก็บเาได้สรลวยสล้วยเหลือเกินไอ้งบประมาณที่พูดถึงมากินระบบการแข่งขันวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีี่ของเราอยู่อันดับ32สองของโลกไปแข่งบาได้ตกป๋อมแข่งมาได้ตกป๋อม หรือมันจะมีปีหนึ่งมั่งได้เหรียญทองโอลิมปิกแต่มันเป็นวิชาชีววิทยานั่นน่ะปีนั้นแล้วก็มีอีกปีหนึ่งไปได้ที่ <c oughs> ไปแข่งวงดนตรีโยธาธิตของโรงเรียนแนะถวจังหวัดตราดนะไปแข่งคือกันเอาเรื่องเรียนกพ่อแข่งกับเขาได้อยู่ไทยฮะแทนอวีลีนะบอบรพานตามพระราชบ,บัญญัติการศึกษา ปี2 5 4 2ประกาศในราชกิจจานุเบกษามาตั้งแต่วันที่14สิงหาคมมาตราที่67นั่นก็ระบุถึงว่าเราจะสนับสนุนกระบวนการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยียังไงเดี๋ยวนี้บมมีปรากฏเรามีความสามารถในเรื่องนี้ปัจจุบันนี่ยังไม่ถึง10%คเปอร์เซ์วเตอร์เข้าก็มีครบทุถูรงเรียนแล้ว แต่เราก็มีไว้เพื่อสอนเด็กเล่นเกมตั้งแต่เปิดการ์ตูนรอมันมิดชั่วโมงแล้วสิงคโปร์มีประชากรปัจจุบันในเกือบห้าล้านสี่จุดหกล้านอัตราการจเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเขามากกว่าไทยแปดเท่าแปดเท่านี่ของสิงคโปร์นะ ของเรานี่ไม่เรื่องความที่จะว่าอยากจะอ่านมีนิสัยในการรักการอ่านการเรียนรู้นี่จึงมาตราเจ็ดมาตราแปดของรัฐของพระราชบัญญัติการศึกษานี่บอกไว้เลยว่าการศึกษามีกี่ประเภทการศึกษาตลอดชีวิตการศึกษาอะไรยังไงจะต้องมีองค์ประกอบอะไรยังไงไปนั่งอยู่บนไหนบ่ได้หัวซ่าม่นยังยอกันเล่นแล้วบางคนก็อ่านหนังสือการ์ตูนแต่มาไปที่อเมริกาเวลานั่งบนรถเนี่ย จะชอบมองดูบางทีในป้ายรถเมล์คนมานั่งคอยรถเมล์คนฝรั่งเขาเขาบากกันในสองคนเขาอ่านหนังสือนิ่งเลยมูฮาเห็นเป็นปกตินี่ตามหัวลำโพงตามมอชิดไปดูฝรั่งนกเป็นฝรั่งขี่นกที่เม้าเรามาอย่างเต๋หมาอยู่น้่มืมดนี่อันนี้ฝรั่งขี่นกขี่นูนี่แต่ว่าไอ้ฝรั่งของแท้เน่ะเขาจะศึกษามานั่งถ่ารถเมล์เขาอ่านหนังสือเลยบุ้ยแบบหมุนหัวนอนได้ ฮองเฮาเนี่ยหางงาบกงาบนี่เขาอยู่ในสโก้เขายังทําเขาทําโพน้องเขาเหมือนกันเ็าว่าผู้สนใจการศึกษาเนี่ยเขาเอาเพียงหนังสือพิมพ์อย่างเดียวของฮ่องกงเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบสองญี่ปุ่นร้อยละห้าสิบเจ็ดจุดสองเกาหลีใต้ร้อยละสี่สิบสิงคโปร์ร้อยละสามสิบหก มาเลเซียร้อยละสิบสี่ของไทยสนใจร้อยละสามเอาก็มันติละขันว่าเรื่องสิกินเรื่องสิเลนโอ้ยขุ้มขุ่มขับมขออกมาเขือนขบวนการปานสิไปเล่นสงค้ามเรามีวัฒนธรรมไม่เรียนอย่างนี้มันจะไปศึกษาตลอดชีพได้ยังไงเนาะนี่พี่น้องบองพระโอนแซมชายคุณะกคุณะนะมันไม่ได้ ไม่ได้มีสมองที่จะวิพัฒนาการอะไรเลยไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่มีสมองไปจะศึกษาเลยพระพทธเจ้าเนี่ยก็ยังว่าพูดตอนเช้าวันนั้นให้ฟังไงไหมถ้าหากว่าลูกแอปเปิ้ลมนหล่นตุ๊บลงมามูห้าแลเก็บกิน,นม,มันบอกกัดปวดเลยแต่ลูกแอปเปิลหล่นตุ๊บลงมาเซอร์ไอแซคนิวตันเขารู้อะไรเขามันโมเมนสมองธรรมดาโนคอมอนเบรนไม่ใช่สมองธรรมดา แแคบกแอปเปิลลนตัลงมาในห้องกากลดมอหนึ่งันอาอาคิมิดิสไปสตรวจสอบว่ามงกุฎของพระเจ้าจากักรพรรดิเนี่ยมันมีอะไรผสมปลอมปนเข้ามาในทองนี่เท่าไหร่คือจะได้ก็คือบ่ออ,อกเมื่อน,นั้นไปอาบน้ำเขาทำที่อาบน้ำไว้เป็นที่สาธารณะก็แก้เปลืองผ้าออกหมดอาบน้ำขณะที่หย่อนตัวลงไปในน้ำนั่นก็แกก็ น้ำมันก็ล้นขอบอ่างออกมาเท่ากับเนื้อที่ของตัวแกแกก็สามารถเข้าใจถึงหลักไอ้ตัวนี้ค่าที่เขาปลอมอะไรเข้าไปในนี่ห้องกากกากหูแล้วหูแล้วสะแลนโคโลโคโลไปผ่ากับบุนุง่งดีใจหลายผู้พิชิตธรรมชาติแม้เพียงด้วยความคิดนักปราดโลกอย่างหลับนีนบอก,ก็ดีไอสตายก็ดีหรือท่านที่อยู่บนรถเข็นเนี่ย คนคนนี้นี่เก่งที่เขาเรียกว่าไอาสไตล์สองเนี่ยพวกนี้ในปัจจุบันนี้เขาพูดถึงเรื่องที่ไดเรื่องฝากไว้ว่าจววหัวข้อเฉยเฉยเช้าวัน่อวันจววหัวข้อให้นะวันนี้เราจะมาไฮไลท์รลยละเอียดตอนนี้ก็คิดว่าจววหัวได้พอสมควรนิดนิดหน่อยหน่อยต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องว่าเราจะพูดเรื่องที่ว่าเข้าไปสู่หลัก ที่เล็กกว่าอะตอมและระดับอนุภาคนี่เข้ามาสู่เรื่องของจิตนี่คือยังไงแต่ว่าก่อนที่จะไปก็ได้ทิ้งประเด็นไว้สองสามประเด็นขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเมื่อกี้ได้พูดถึงพระอย่างเดียวที่ว่าพระหลงผิดแล้วก็ไปดําเนินบทบาทผิดกับจ้าิโยมเอาบทบาทไปใช้ในทางที่ผิดคิดว่าโยมจะพออกพอใจที่ไหนได้เป็นการประจบประแจงโยมแล้วโยมเข้ามาวัดพราะมหรสพนเข้ามาผิดผิดทีนี้ มาถึงครัวเราบางครัวเรานี่บางทีเรามีความเข้าใจผิดว่าที่เราไปดื่มเหล้ากับญาติกับโยมโอ้ยขออภยัยกับประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็เข้าใจว่าเออนั่นคือเราไม่ถือเนื้อถือตัวเข้าใจว่านั่นคือการจูนเรากับเขาเข้ากันได้เรากับเขาเข้ากันเนี่ยเข้ากันได้หันหน้าเข้าหากันคุ้นๆใช่ไหม <laughs> หันหน้าเข้าหากันเนี่ยคุ้นๆ ไอ้เราก็มีความเข้าใจผิดว่าทำอย่างนั้นคือการไม่ถือหนูถือตัวตัววกรงและกลายเป็นผู้ติดเสพติดไปโดยที่เราไม่รู้ว่าปูชนียบุคคลคืออย่างไงพระกับครูนี่อันเดียวกันเลยนะถ้าพูดตามหลักอันเดียวกันจะต้องใช้ระเบียบเดียวเลยเราจะต้องเป็นคนสงบสง,งี่ยมเป็นคนเป็นครูทั้งเส้นทั้งเอ็นทั้งผมเส้นผมถึงปลายเท้าบางคนไปเข้ากับประชาชนมากจนถึงกับตนเองถลำมลึกเข้าไปเอา แต่มาคิดถึงครูที่สอนหนังสือตนเองมาปัจจุบันแกไปเป็นผู้ใหญ่บ้านครูที่สอนแตมาตั้งแต่สมัยจบป .4 แตมาไม่เคยได้เรียนถึงป .6 จนเท่าเดียวนี้ชีวิตยังเสียดายอยู่สมัยนั้นยังไม่มีถึงโรงเรียนป .6 หรอกปีออกมานี่นแหละมีโรงเรียนป .6 เขาเขามีแล้วแหละแต่เขายังไม่ไปตั้งยนะยังกันดานพอจบป .4 ปั๊บก็ร้องเหินละเห็ุแลเหินไปรับจ้างตลอดจนถึงวันนี้ยังไม่เคยได้เรียนถึงป .6 ความรู้ก็มีจบแค่ป .4 นั่นเองครูคนนี้ก็ถูกแกก็ถูกอเปหีออกจากโรงเรียนเพราะแอลกอฮอล์นี่ก็พ่อมีความเข้าใจผิดว่าเออจะต้องไปเข้ากับชุมชนเขาการที่เราจะเข้าสังคมโดยไม่ต้องอาศัยอบายมุกมันก็เข้าได้มังคนเคถียงเลยโอ้ยมันเกอรมีแน่ธรรมาดาเนะาะเข้าสังคมมันก็มีแน่ของมูนีเพื่นว่า ทำไมในหลวงท่านไปเข้าสังคมท่านไม่มีเล่าคนไปนั่งถาต้อนรับเล่าเป็นหลาบบ่เห็นเราอ่างเอ้ยเมื่อสิไปเข้าสังคมคนพ้าไอ้กวดเบียร์งานมันกดกันต้องแดงต้องแดงมาบ่าเห็นเราอ่าเอาสิมาอ่างไปเขาสังคมเวลาพาสิไปสวดบุญผีไปพอกันหลายองค์นี่เมาเขาปริวาตนี่คือเบ,บากว่ามูเฮาคนเราขวดถาอคือว่ามันไม่สําคัญแต่เราไปอ้างสังคมสังคมแปลว่าไปด้วยกันสังตัวนี้แปลว่าพร้อม กับดีคมะธาตุแปลว่าไปสังคมแปลว่าไปพร้อมกันไปด้วยกันไปทั้งหมดรู้ไหมว่าเขาทำเห็ดฟังเขาทำยังไงสังคมของเห็ดฟางคืออะไรสังคมของเห็ดนางรมเอาขี่เรื่อยซึ่งเป็นอยางขี่เรื่อยยางมาจากยางเห็นไหมแล้วก็มียิบซ้ำกี่ส่วนมีแป้งขาวกี่ส่วน ใส่ผสมกันไปแล้วเอาหัวเชื้อใส่ก็ไปรัดเอาไปนึ่งแล้วมาไว้ให้เย็นแล้วก็มีการครอบมีการลดน้ากี่วันมีสูตรของมันนั่นก็คือสังคมของพวกวัตถุสังคมของร่างกายเราเรามีผมขนเล็บฟันหนังเนื้ออ็นกระดูกเนื้อเยอะในกระดูกมากับไตใส่ปอดใส่น้อยใส่ใหญอ่อาหารใหม่อาหารเกา่าดีสเสลดน้องเลือดมันข้นน้ำมูกน้ำหูน้ำตาน้ำลายน้ำมูดแล้วก็มีลม ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องล่างลมในท้องลมในไส้ลมหายใจนอกจากนั้นก็มีธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนี่คือสังคมของร่างกายมันเป็นสังคมไงสังคแปลว่าไปด้วยกันถ้ามันขาดองค์ประกอบมันก็ชารุดไปแต่พวกเรานั่งอยู่ได้ใช่ไหมเพราะเรามีลมตอนนี้ถ้าเราไม่มีลมเรานั่งไม่ได้เขาเรียกว่าคนอมาพาตพาตเป็นภาษาบาลีมาจากคําว่าวาตะ แต่ภาษาบาลีทุกคำมันแปลงมันจะแปลงเป็นพอผ่านอย่างคําว่านิวานก็เป็นนิพพานอม,มาวาตก็เป็นอม,มาพาตอัมมะตัวนี้แปลว่าไม่วาตะแปลว่าไม่มีลมที่เราเดินไปเดินมาได้นี่เพราะเรามีลมมันขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนของร่างกายสังเกตเบงเป็นอย่างบางคนเนี่ยเฮาเฮาใจมันสั่งอยู่แต่แขนมันบไปนั่เขาเอิน,นคนลอยคนเป็นอม,มาพาตมันไม่มีระบบขับเคลื่อน จกับสังยุทแต่มันบมเหตุนำเนี่ยอันนี้คือคือเรื่องของสังคมแล้วเราก็มาเข้าใจผิดเองกับมีแนะ่มีแนะ่ในที่สุดเราเป็นยังไงถูกสังคมกลืนเราถลํมก้าวขาเข้าไปบ่ต้องมีก็ได้ตังเขาเห็บุบุญพ่อบุญแม่เนี่ยบางคนยังเบาเออกันบ่มีเหล่าบ่มียาเขาบ่มาเซ้นอยาให้มันมานอย่าให้มันมา,า,มนมาเขียนตดหไมยไปบอกลุงนายว่ามึงยามาถ้ามาอย่างนี้มึงยามา เชสสมัยบอกเลยมึงมามึงมีเรื่องแน่เอามันปานปุ่นเชสสมัยไปบอกหลกงนาคตนตัวไหนแั็เตอร์บอกโอ้ยานเขาบ่มาก่ายานมัไม่ค้นมากนั่นแห้งดีแห้งถ้ามาเพื่ออย่างนี้อย่ามาเลยต้องให้เบ็ดเสร็จเบ็ดขาดอย่างนี้ตมานี่เป็นคนเด็ดขาดมาแต่ไหนขนาดไปน้องกันนี่ผู้หญิงผู้มูเดียวกันนี่เป็นผู้บาวน้งกันนี่แซวผู้หญิงนี่ขอยย่างหนีเลยเด้บอกเคยเบาเหรียญว่าว่า้ลีถามเขาว่าถามไปเป็นยังพไปแซวเขาเห็นยัง มันมันไม่มีประโยชน์ไปยังอะไรทําอะไรทําไม่มีเราเนี่ว่ากอกของม,มีสิกอกกบกินนี่ไหมโมจับขึงผืชเอาเราแม่ของเทราดกอกข้อปากกอกกุบิลด์โมเกียร์ไหโมเท่ากับทําทาอมไปหน่อยๆบ่ให้เขาลุกไปในลำคอเขาลุกขึ้นกับข้าวไอทิมก็ดีน้ำเขาเพได้พิษเขาบพรได้กินสะอานี่ว,ว่าวาสิมันลวงลงไปในลํขคอเป็นเด็ดขาดสิ่งไม่เป็นประโยชน์แล้วนี่มันต้องเด็ดขาดเด็ดเสร็จปฏิวัติเนี่ยมันต้องมีความ เป็นตัวของเราเองแล้วก็ต้องทําตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเพราะเราเป็นชาวพูธเรามีหลักมีเกณฑ์นาถพระหลังเรายอมรับได้บูดาอิสระมอความพิสูจน์แม้สบิงพพุทธเจ้าเป็นบุคคลผู้สมบูรณ์มากที่สุดในโลกเขาเป็นคนนับถือาศาสนาพุทธแต่แยังสิบหูหงเนี่ยบหรงคุณค่าของบุทธศาสนาเราก็ไปโทษเอศาสนาช่วยอะไรไม่ได้แต่มาดีใจเหลือเกินว่าเออเรา,าคณะครูบาอาจารย์ได้เข้ามามีวัฒนาการ วันที่พูดเรื่องวิวัฒนาการของจิตเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นคนเกิดมาเพื่อบูรณาการโลก